เมื่อพวกเรามีขางอกออกมา8ขาจนกลายเป็นมนุษย์แมงมุมกับโลกที่เต็มไปด้วย obby หนทางที่แสนอันตรายนี้พวกเราจะสามารถกลับมาเป็นคนได้หรือไม่มาลุ้นกัน เฮ้
อ่า
สวัสดีพวกเราคือมนุษย์แมงมุมและตอนนี้อยู่ในช่ว
โย
งออกล่า
ก
<laughs> เด้ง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 นะครับหมูเด้ง
นี่หมูเด้ง
ผมขอไม่โยกนะ
ทำไม
เดี๋ยวไส้เลื่อน
โอ้โหแล้วดูดิพวกเราเนี่ยได้จับอาหารมาไว้กินยามว่างแล้วข้างบนนั้นเป็นมนุษย์สดๆร้อนๆ
กินมัน
โอ้
ว้าว
เอาล่ะครั้งนี้นะคะผมพวกเรามีขางอกออกมาแบบนี้แน่นอนเลยว่าเราจะต้องไต่ขึ้นไปสูงที่สุดเพื่อเอายาถอนพิษมาและดูเหมือนว่าโอ้โหพวกเราตกลงมาอยู่ในถ้ำที่มีแต่
เออ
obby เต็มไปหมดเลยและไอ้นั่นอะไรอะสีม่วงๆอะ
ใช่
ไหนอะ
เหมือนจะเป็นเห็ดพิษเลยอะมาพวกเรา
กินได้ไหม
ปีนป่ายกันดีกว่าดูซิว่าเราจะสามารถไปทางไหนได้บ้างอะจุก
เฮ้ยตรงนี้มีบันไดเพื่อนตรงนี้มีบันได
ไปไปไปขึ้นบันไดนะ
โอเค งั้น let's go
แมงมุมไต่บันไดนะ
เฮ้ยพวกเราน่ากลัวมากเลยอะ
โอ้โห
เฮ้ยนี่
เราต้องพ่นใยไปด้วยนะตามจุดต่างๆเพื่อที่เราจะได้ห้อยโหนออกไปได้
อุ้ย มาเร็วมาเร็วเพื่อนมาเร็ว
ปุ๊บ
ระวังด้วยนะอ้าว
เรียบร้อยเมื่อเราผ่านมาได้แล้วแล้วไงต่อ
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวก่อน
พี่กิต
โดดตามทางเลยเพื่อน
รอชาโม่ก่อนนะ
ดีใจดีใจ
แป๊บหนึ่ง
รอชาโม่ก่อนรอชาโม่ก่อนรอชาโม่ก่อน
แต่โมกดค้างดิเออ
เออ
ไปไปไป
เออมานี้มานี้
โอ้ด่านแรกๆนี่คือง่ายนะฉันว่า
เออ
มันก็เหมือนเราปกติเลยแต่ว่ามันจะยากตรงพวกเราต้องเฮ้ยโหนโอ้ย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 โอ้
ห้อยโหดมาห้อยโหดมา
อู้
โอ
พี่ไม้อะพี่ไม้ดูพี่ไม้
้
ปีนขึ้นไปเรื่อยๆครับเฮ้ยเอาตรงนะพวกเราไม่เหมือนแมงมุมเลยอะเหมือนแมลงสาบมากกว่า
เฮ้ย
แมลงสาบแปดขาเหรอ
รู้สึกขยะแขยงตัวเองก็วันนี้แหละ
โอ้มากเลย
ใช่จริง
มาตามมาตามมา
ไม่ไหว
เอาล่ะหัวหน้าแก๊งแมงมุมพิกิตสไปเดอร์ได้วิ่งไปแล้วเฮ้ยระวังดีๆนะตรงนั้นเอ้ย ทำไมพวกเราต้องติดอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะนั่นคืออะไร
ไง
พวกนายเปรียบเสมือนแมลงวันที่โดนติดแอะ ติดเหงียกอ
ไง
ไปเร็ว
ยู่ตรงใยแมงมุมชาวบ้านเรียบร้อย
เราต้องห้อยไปห้อยโหดไป
ข้ามไปฝั่งนู้นให้ได้
อ้ว
เรียบร้อย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่มีรูปใคร
รูปใครอ่ะ
มีรูป
ก็ไม่รู้
รูปใคร
เฮ้ยฉันคิดว่าน่าจะเป็นรูปของนายนะพี่ไม้ตอนนายยังเล็กไง ก่อนที่นายจะมีหัวทีวีอยู่ที่ตัว
เออหน้าเขียวเหมือนนายเลยอ่ะ
นี่ภาพฉันยังเด็กกว่านี้น่ารัก
สักวันหนึ่งมันจะมีรูปฉันอยู่บนผนังบ้าง ไอ
เอ้ย้
อุ้ยไปนู้นไปนู้นไปนู้น
ขึ้นมาแล้วเราสามารถที่จะติดใยแมงมุมชาวบ้านได้
ว้าเอื้อมึนหัว
ค่อยๆย้อยไป
โอ้ย
มึนหัว
โอ้
มันล่วงไปแล้ว
โอ้โหยาว
ถามจริง ข้างบนนั้นเป็นยังไงบ้างเพื่อนบรรยากาศดีไหม โอเค หวังว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นแหล่งพักพิงของแมงมุมน้อยๆอย่างพวกเรานะ
อู
ไม่น้อยเท่าไหร่อุ้ยตก้ใจขึ้นมาเจอจุ๊บแจงโยก
เฮ้ย กระโดดย้อยดึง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 เฮ้ยข้างบนนี่คืออะไรอ่ะนี่คือฤดูผสมพันธุ์ของแมงมุมเหรอ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ไปลูกโว้ย
มาเราจะไปกันอย่างต่อเนื่องครับผมโอ้ยยยยย
โหนสองต่อโหนสองต่อโหนสองต่อ
เอ้า
วู้ฮู้
ค่อยๆค่อยๆเอ้ยไอพวกแมงมุมมันกลับมาแล้วฉันยังไม่พร้อมตายเลยรู้สึกว่าตรงนี้มีรังแมงมุมของนางพญาอยู่นะทุกคนอาหารยังสดๆร้อนๆอยู่เลยอ่ะน่ากินน่ากิน
โอ้โห
เฮ้ยฉัน save แล้ว checkpoint
ฉันขอกินหน่อย ถูกต้อง
งามงา
กินมันกินมัน
นาย
กินเจ้านู
ม
เรียบร้อยฉันก็
บกินเจ้านูบ
save point แล้วเรียบร้อยเหมือนกันไปกันต่อ
เพื่อนต่อไปมันตกไปตายเลยนะ
อุ้ย ข้างล่างตรงนั้นยังกับหลุม black hole แน่ แต่ไม่ต้องกังวลไหนๆพวกเราเดี๋ยวก็เป็นแมงมุมอยู่แล้วเราไม่มีอะไรสามารถหยุดพวกเราได้หรอก
โอเคแล้วตรงนี้ไปไงระวังโดดดีๆโดดดีๆไปทีละคน
ครับ ไอ้
ฮ่า
นี่ครับเป็นการกระโดดแบบ obby เฮ้ย
อึ๊บ
มีถ้ำพงไพร
ต้องบอกว่าไป
ขึ้นไป
รังแมงมุม
ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็แค่กระโดดปีนผาตรงนี้ตึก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 
โอเค
ย่า
ระวังนะหล่นไปนี่
ง่ายชะมัดเลยอ่ะ
ง่ายไหมชีวิตแมงมุม
ฉันบอกเลยนะว่าพวกเราเนี่ยอีกไม่นานจะได้กลายร่างเป็นมนุษย์เหมือนเดิมแล้วลุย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 ปลุกใจปลุกใจปลุกใจพวกนายสู้ไหม
ไปแล้วครับโอ้โห
ดูดิ ดู
วู้ฮู้ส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 ู้
มาเร็วเพื่อน
ไปเด้อ
แป๊บนึง
ฮึบ
กำลังตามไปแป๊บนึง
โอ้ เฮ้ยพวกนายเริ่มแบบว่าเชี่ยวชาญในการเป็นแมงมุมอะนะ
เออ
แน่นอนอู้ เฮ้ยอาหารสุดพรีเมียม แมลงทองค
มีออน
ฉัน
ำ
เซนด้วยออนเซน
เป็นแมงมุมฉันเริ่มรู้สึกไม่อยากเป็นคนแล้วเพื่อน
เดี๋ยวนะ
ว่าไงจ๊ะ
ตอนนั้นคืออะไรเหรอ
อันนั้นคือใยแมงมุมของนางพญาแมงมุมน่ะ
เอ่อ
โหยแล้วเราต้องค่อยๆปีนผ่านใยของแกไปถ้าเกิดว่าเราปีนผ่านแล้วก็ตกลงไปในน้ำแมงมุมโดนน้ำไม่ได้นะจ๊ะทุกคน
อ้าวโอ้ยเฉียวนิดเดียวเฉียวนิดเดียว
ว้าวโหยเกือบ
เกือบหัวนี่ยากอยู่อันนี้ยากอยู่
ฮึบอ้าย
ว้าวโอ้ยเกือบ
โอ้ยเกือบจะได้ลงไปอยู่ใน้น้ำแล้วนะพี่กิตนะ
โอ
เสียวเลย
เมื่อกี้แช่ออนเซ็นยังไม่พอใจใช่ไหมอยากจะลองแช่ออนเซ็นอีกรอบนึงใช่ไหมจ๊ะ
เกือบแล้วอีกนิดเดียว
ฉัน ไม่อยากตายอ่ะ
ฉันก็ไม่อยากตายเหมือนกัน
ตอนแรกก็ง่ายๆนะหลังๆเริ่มไม่ใช่ละ
เริ่มยากละ
หลังเริ่มแบบโอ้โห
ต้องพวกเราผ่านมาได้อย่างง่ายดายนะข้างหน้าตรงนั้นเป็นที่สำหรับแมงมุมชเวิร์บชวับเท่านั้น
เดี๋ยวก่อนนะแมงมุมชาโม่หายไปไหนอ่ะ
แป๊บนึงนะทำไม
ใครที่ไม่มีความพลิ้วไหวจะไม่สามารถผ่านด่านนี้ได้ ใครที่ไม่มีความพลิ้วไหวจะไม่สามารถผ่านด่านนี้ได้เฮ้ยเอาว้าว เพื่อนจะตาย
บอกตรงนะว่าเหงื่อเริ่มออกมือแล้ว
ไม่นะ
วู้ฮู้ฉันมาแล้ว เย้มีคนกำลังรอฉันอยู่ด้วยท่าทีเหมือนคล้ายๆกับเป็นท่า
จริง จริงจริง
เดี๋ยวนายร่วงนะนายเดี๋ยวนายร่วงนะ
ผสมพันธุ์
เฮ้ย
มาแล้ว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 
เอ้ยจุ๊บแจงนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ โอ้โอ้
เออโอ้ยเรียบร้อย
อีกนิดเดียว
เฮ้ย
เราผ่านแล้ว
โอ้
เหลือใครนะ
เรียบร้อ
แมงมุมที่ยังไม่มา
ย
เหลือมุมโม่
เหลือผมเนี่ยแหละ
เหลือแค่มุมโม่เท่านั้น
มุมโม่
เร็วมูโม่
มุมโม
มุมโม่
มูโม่ผู้ไม่ใช่ราชาออบบี้
มุมโมน่าจะยาว
ฮึ
นายต้องใช้ความเป็นสไปเดอร์แมนในตัวนาย ปลุกความเป็น spider sense
เอ้ย
เออนั่นแหละ ไปกันต่อ โห ข้างล่างหนามเพียบเลยเพื่อน
ตายไหมลงไป
นายอย่าห้อยไปโดนหนามก็แล้วกันเด้อโอเคฉันไป
โอเค
อุ๊แล้ว
ละ ก็มันก็ยากเกินวืบฮึบโอเคเรียบร้อยเราจะไปกันต่อนะต้องมุ่งหน้าไปหาแม่มดที่ทำยาให้พวกเรากลับกลายเป็นคนได้เอาล่ะต้องผ่านสะพานแคบนะเมื่อกี้ฉันเห็นพี่โม่เนี่ยเดินอยู่แล้วก็เขาบอกว่าอย่ามองลงไปข้างล่างโอ้
โอ
ใช่
้พี่กิจชอบ
โอ
ย
้
เลย
สูงมาก
อุ้ยหวาดเสียวเกินเราขึ้นมาน่าจะประมาณ 3,000 เมตรแล้วล่ะ 3,000 บ้าอะไร 95 เมตร
95 เมตร
เออ
เวอร์จริงๆ
มันมีบอกอยู่
เอ้ยน้ำ
ว้าย
น้ำน้ำเฮ้ยเอ้ยยื้อไว้ยื้อ
ช่วยด้วย
มาได้ไหมมาได้ไหมมันลื่นนะมันลื่นแล้วมันร่วงนะ
ไว้ อืดเอ้ยฉัน
โอ้ย
ตรงนั้นอ่ะ
เอ้ยโอ
เออจิ้มเออจิ้ม้ทันจิ้มทันมาเร็ว
ย
โอ้
เกือบจะโดนแล้วเชียว เมื่อกี้ฉันเกือบโดนน้ำพัดไปแล้วอะ
เอ๊ะมี
เรียบร้อ
ข้างหน้านี้เป็น
100เมตรแล้ว
ย
Spider Town Spider Town เพื่อนดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าไปดูเมืองของแมงมุมกันหน่อยไหมว่ามีอะไรบ้าง
อุ้ยโอ้โอเค
เอา บอกว่าให้
ดีนะ
โห
ใจเย็นๆก่อน
ไม่เดินไปก่อน
ต่อไปเราต้องไปฝั่งนี้สินะ
น่า
100 เมตร
โห
จะใช่นะ
แล้ว
ด้านบนมีทางแคบๆด้วยล่ะ
อุ้ยเกือบแล้ว
เฮ้ยเอาโอ้ยดีนะฉันมี8ขาแรงสปริงฉันเลยเยอะกว่าปกติ ตรงนี้เนี่ยเป็น สถานที่ที่มีคนเข้ามาขุดเหมืองแล้วนะฉันคิดว่าน่าจะเราจะขอความช่วยเหลือจากคนเหมืองพวกนี้ได้นะทุกคน
เขาจะช่วยเราเหรอหรือเขาจะฆ่าเราอ่ะเขาเห็นเราเป็นแมงมุมนะ
ถ้าเห็นเราก็อา
ก็
จจะมีสิทธิ์ที่จะฆ่าเราก็ได้เพราะเราดูประหลาดมาก
อ่า
โอเค
โอ้ย
เรา
อุ้ย
อะไร
ไม่ได้ประหลาดเราแค่สวยไม่เหมือนคนอื่น
เราแค่สวย8ขา
โอ้
สวยแปดขาเหรอคะ
สวยแปลกขา
เราต้องขึ้นไป
โอเค
อีกไกลเลยนะทุกคน เหนียงฉันยานแล้วเนี่ย เป็นการบริหารเหนียงไปในตัว
ฮึบ
อะ
โอ้
ฮึบ
เอาละฮะ
ไปไหนอ่ะ
โดดไม่ถึง
ฝั่งนี้กระโดดเข้าไปด้านข้างครับ
ขอดูมุมหน่อยนะไปนู้นไปนู้น
ใกล้จะถึงแล้วเราใกล้จะถึง
เวียงโอ้โห
โลกมนุษย์ที่เราเคยจากมา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เป็นไรจุ๊บแจเป็นไร
อ้า
ฉันจะติดอยู่ตรงร่องเขา
<laughs>
เฮ้ยฉันพยายามที่จะหามุมอยู่
โอ้
โอ้ย
โอ้ยหมุนหมุน
ขึ้นมาค่อยๆไต่ขึ้นมา
ผมโดดไม่ถึงเลยทำไมก็ไม่รู้
เฮ้ยทุกคนตรงนี้มีแมลงทอง
ฉันเก็บก่อน
เฮ้ย
ยามี
ข้างบนมีคนที่ถูกใยพันด้วยนะ
โอ้โห ซึ่งคนนี้เนี่ยน่าจะตายมานานแล้วล่ะดูหัวของเขาสิงอกแล้วอะ
โอ้
โดนสูบเลือดสูบเนื้อไปหมด
คือตายแล้วยังแก่ได้อีก
ใช่เป็นแบบว่าแก่แบบงอกทองทองอะนะ
อ๋อ
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยังฉันไปต่อนะ
กำลังตามไปแป๊บหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้ยตกใจ
ฉันเหนื่อยเหลือเกินฉันเหนื่อยเหลือเกิน
แม่มุมโม่แม่มุมโม่
ยิ่งเห็นจากด้านบนแล้วฉันรู้สึกเหนื่อยมาก ทุกคนดูหนทางอีกยาวไกลด้านบนของเราสิ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้แสดงว่าสูงสุด 500 เมตรเหรอ
แมงมุมกินพิซซ่าเหรอวะ แมงมุมกินพิซซ่า
ไหนๆพวกเราก็กินแมลงมาเป็นปกติอยู่แล้วเราลองกินแมลงแบบว่าทำเป็นอาหารไหมนี่บัคพิซซ่า
เอามาโปรยเหรอ แซ่บอ่ะ
500 เมตรเหรอไปงั้นพวกเราจะไปร้านอาหารบัคพิซซ่ากันเอาโห
มีคนกิน
แต่ก่อนที่เราจะไปเราช่วยเหลือจุ๊บแจงก่อนดีไหมดูเหมือนว่าเสียงของเขาจะเสียงดังมากเลยอะ
<laughs>
แจกมาแล้ว
ผ่านแล้ว
มาเร็วมาเร็วตรงนี้ฉันสำรวจแล้วมันมีทางขึ้นไปข้างบนน่ะ
โอเคมีพิซซ่าไหม
อย่าลืม save นะ
อย่าลืมเข้าไป save นะเด้อ
เค save แล้วเด้อ
เงี้ยว
อ้าว เงียวล่วงเลย
เอ้ามัน
ชีวิตที่มันเป็นแมงมุมนี่มันลำบากขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะ ฮึบฝั่งนี้มีทางไปตามมา
ผมอุตส่าห์ยิงยายติดนะแต่ทำไมมันหลุดล่ะ
ปล่อยคลิกปล่อยคลิก
เพราะว่าพี่โมใยไม่เหนียวพอไง
ไม่กดค้างแล้วแต่เหมือนมันไกลเกิน
นายต้องสะสมใยให้เหนียวกว่านี้
โอ้ ผมต้องกินอะไรอ่ะกินมนุษย์เหรอ
ใช่ มาเร็วมาเร็วมาเร็วข้างบนฝั่งนี้เนี่ยมีคนทำแบบว่าสะพานให้พวกเราข้ามด้วยเพื่อนแต่สะพานมันผุๆหน่อยนะพวกนายเป็นแมงมุมเนี่ยจะต้องยึดขาดีๆ
โอ้ดีจัง
โอเค
พอไต่ขึ้นไปด้านบนแล้วฉันรู้สึกถึงอากาศบริสุทธิ์นะ
ขาฉันติดเมื่อกี้
เราต้องไปงานปาร์ตี้พิซซ่า500 เมตรให้ได้แต่ตอนนี้190เองอะ
เฮ้ย
มันอีกนานอยู่นะเพื่อน
อีกนิดเดียวก็จะครึ่งหนึ่งแล้ว
อุ้ยนายไปไกลอยู่นะ
นั่นน่ะสิ เอาล่ะมา save ที่ world 6กันแล้วหู
เป็นยังไงบ้าง
เจออะไรอ่ะ
หูข้างล่าง สุดลูกหูลูกตา มันเป็นแอ่งที่แบบว่าน้ำแบบขุ่นๆยังไงไม่รู้อ่ะน่ากลัวชะมัดเลยแล้วตอนนั้นมีคนด้วย
อ๋อมันเขียนว่าปาร์ตี้พิซซ่าไปทางนั้นเพื่อน
โอเคไปงั้นเราไปปาร์ตี้พิซซ่าเฮ้ยว้า โอ้โห
โห
ลาก่อนมนุษย์ ฉันไม่อยากเป็นสไปเดอร์แมนแล้วฉันพูดตรงบอกตรง
อาจจะเป็นอะไรเนี่ย
ทำไมอันสุดท้ายมันไม่ได้สักที
ฉันอยากจะกลายเป็นมนุษย์เหมือนเดิมฉันอยากมีแค่สองขา
ใช่ ฉันรู้สึกเครียด
โอ้ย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 
อุ้ยเกือบแล้ว
ฉันเจอหนทางแล้วทางที่จะไปพิซซ่าอยู่ที่ฉัน ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเผื่อว่าจะมี checkpoint สวัสดีจุ๊บแจง
เออเออ
หวัดดี
โอ
มันใช่ทางนี้จริงๆเหรอทางไปพิซซ่า
้ ทางนี้แหละข้างหน้าไง
โอ้จริงจริง
งั้นเจอ checkpoint แล้ว
โอ้
ฮึบ
ฉันได้แล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ฮึบ เราต้องเดินทางไปหาจุ๊บแจงจุ๊บแจงพวกเรามาแล้ว
มาเร็วเพื่อน
โอ้โห
กรี๊ดขนาดนี้
พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าแมงมุมที่สามารถช่วยเราชาบูชาบูแมงมุมทารันทูรา
200 เมตรครับ จุดเช็ค
โอ้โห200 เมตรเลยอีก300อย่างเนี้ย เราผ่านมา20 กว่านาทีแล้วเราเพิ่งได้แค่200 เมตรเองพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
ฉันอยู่นี่พวกนาย
เอานะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง เพื่อพิซซ่ามื้อใหญ่
พี่ไม้
ฮะ แป๊บนะอ๋อนั่นคือจุดเซฟเหรอ
ว่าไงขึ้นมา
เย้ congratulations นี่ปาร์ตี้พิซซ่าอยู่ตรงนี้โห
ไปต่อ
เย้
ฝั่งนี้มีอัญมณีเรืองแสงเหมาะที่จะเป็นที่เต้นดิสโก
วู
เหมาะจริงหรือ
้
ฉันว่าโอเคนะมันดูแบบ แพรวพราว จึ๊บเอาเบะ
มันไม่เกาะ
อุ้ย
มันไม่เกาะเพื่อน
ไปดีกว่า
นายขึ้นมาหรือยัง
เหนื่อยมากจ้า
มันมีแมลงทองอยู่ข้างบนด้วยล่ะเพื่อน
โอ้โห
แต่เรา
ฮะ
เราคงไม่เก็บหรอกนะเฮ้ย
ยังไม่เอาอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้อยากได้มาขนาดนั้น
รู้สึกว่า save ก่อนละกันถ้าเกิดจะเก็บอ่ะค่อยลงมา
เรียบร้อยหูยแล้วนั่นมีคนห้อยตองแต่งอยู่ตรงนั้นน่ะใครเป็นผู้ที่ทำสิ่งนั้นพี่กิตละสิพี่กิตอยากกินคนขนาดจะต้องเอาใยไปพันเขาไว้กลางอากาศเลยเห
จุดเซฟอยู่ไหน
โห
เฮ้ยเจอคน
รอ
พวก
เฮ้ย
เล่นดนตรีอยู่
นายขึ้นมาดูเร็ว
แป้งสุดสวย
เฮ้ย
ป่า
ว้าวพวกเธอมาถึงได้สินะแต่ว่าโทษทีนะคำสาปไม่สามารถที่จะปลดล็อกได้ในชั้นนี้หรอกทำไมอะ
อ้าว
เงี้ยว
เฮ้ยน่าสงสารจังเลยนะพวกแมงมุมเฮ้ยชั้นนี้ดูเหมือนว่ามีต้นไม้ด้วยนะเราเริ่มจะขึ้นไปถึงปากปล่องภูเขาไฟแล้ว ในโรบอกนี่ก็ช่างมีอะไรแบบนี้จริงๆนะ นอกจากพวกเราจะแบบว่าเล่น obby แบบฮาแล้วแบบหัวร้อนแล้วเรายังต้องมาเล่น obby แบบแมงมุมแบบนี้อีก
มี obby เป็นรถ
รู้สึกถึง
นั่นเด็ก
ด้วยนะ
ความเครียด
เอ๊ะไปทางไหนอ๋อุ
ส ด
ฉันว่าเราต้องปีนขึ้นไปตรงนี้ก่อนไหม
นี่ตามผมตามผมอ่า
โหมันมีตรงนั้นอีกอันหนึ่งเหรอเนี่ย
ใช่
โอเคฉันจะพยายาม
โอ้ยเกือบ
เอ้า ไม่ติดได้ไงอ่ะ
เห็น มุมแป้งหมุนอยู่
เฮ้ยเอาไปชม
วีเดียวเกือบนะ ระวังนะโดดดีๆนะ
ฉันไม่สนแล้วความเป็นแมงมุมของฉันจะไม่มีใครห้ามฉันให้เป็นอันดับหนึ่งได้ เข้าใจไหม checkpoint
เฮ้ยหลุมศพใครอ่ะ
เอ้ามาได้ไงอ่ะ
เย้
หลุมศพสล็อต
เฮ้ย RIP Spider-Man
นี
เฮ้ย่
ลูคัส the Spider และนี่ก็หลุมศพของสไปเดอร์แมนที่โดนกินโดยกบ
มันไม่กบจริง
เฮ้ย ทุกคนระวังนะข้างหน้ามีลิ้นกบ
อ่ะ
อยากลองโดนกินนะอยากลองโดนกิน
โอ้
อย่านะอย่าอยากลองได้ไหมขอร้อง เฮ้ยแล้วนั่นพวกนายทำโอ้โหพวกนาย professional มากเลยอะฮึบ
อุ้ยกบน่ารักจังเลยอ่ะ
เงียบเรียบเรียบเรียบ
ฉันไม่อยากโดนกบกินน่ะ
ฉันก็ไม่อยากโดนเหมือนกัน
มันจะดันเราตกหรือเปล่าเนี่ย
อย่าคิดฉันเลยฉันสกปรกมาก
อ่ะ
ฉันโดนกบกินไปแล้ว
เอาจุ๊บเจงเธอนี่มันไม่ระวังเลยนะ
มึงกินแซบเลยอะกบอะ
อย่ากินฉันเลยฉันยังไม่อาบน้ำเลย
โอ้โห นี่มันแค่ ด่านที่300กว่าเมตรใช่ไหมถ้านายคิดสภาพว่า500เมตรเราจะเจอกับอะไรแล้วอาจจะเจอคนก็ได้นะที่เป็นคนกินแมงมุมทอดอ่ะ
ใช่ พิซซ่าไงเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเจอคนตายอยู่ตรงนี้
อ้าว
เฮ้ย
พี่โมตาย
เฮ้ย
เขาเป็นแม็กเสือเหรอ
เขาคือแมวเขาใส่หางแมวด้วยโอเคไหนไหนนายก็อยู่ตรงนี้แล้ว
ผม มีใครรู้บ้างอ่ะ
ขอเลียหน่อย
ว่ามัน
เพิ่มพลังเพิ่มพลัง
สูงกี่เมตร
ไม่รู้อ่ะ
อีกแค่140เมตรเท่านั้นพวกเราจะได้เจอกับปาร์ตี้พิซซ่าบัค
เราจะไปงานปาร์ตี้พิซซ่าไงเพื่อน
พร้อมครับพร้อมครับลุยโล
ลุยจ้าอู้
ด ฮึบปะจะฮึบ
แงเฮ้ยข้างบนพิธีกรรมแล้วเนี่ย
ไม่มีใครสามารถห้ามอะไรเราได้
เอ้า
เฮ้ยพิธีกรรมโบราณ
บูบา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 
ไม่แน่นะพิธีกรรมนี้อาจจะทำให้พวกเราหายจากการกลายเป็นแมงมุมก็ได้
อะไรวะเนี่ย
ฉันว่าเราเป็นมากกว่าเดิม
พิธีกรรมอะไร
ตอนนี้พวกเราจะเป็นแมงมุมที่มีขางอกมากกว่า8ขาอาจจะเป็น9ขาหรือ10ขา
เราเป็นแมงมุมบ้า
จุ๊บแจงคนเดียวค่ะ
ทางนี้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 
เฮ้ยจุ๊บแจงโดนเผา
400 เมตรนะครับ
เย
เฮ้ยใกล้ถึงจุดแล้ว
้
เอ๊ะอันนี้มัน save หรือเปล่า ไม่เหมือน save เลยเนี่ย
ใกล้แล้วเพื่อนอีกไม่นาน
ไม่เห็น save เลย
ข้างหน้าตรงนั้นเนี่ยเป็นป่าละเมาะละแมะแล้วล่ะ
ข้างล่างมีหนาม
พี่ไม้อย่างที่นายบอกจริงๆฉันคิดว่าเราน่าจะเจอกับทาซาน
มันย้อย
อะไรจ๊ะ
มันย้อยมาโดนหนามมาดิเพื่อน
มันย้อยไปโดน <laughs> ย้อยไปโดนหนาม
โถ่เอ้ยพวกนายไม่ได้เรื่องอ่ะ
ต้องให้มันสูงๆกว่านี้หน่อย
อ้า
เห็นไหม
ย้อยเหมือนกัน
เป็นไง
อ้าว
อ้าว
ตุย
เฮ้ยโอ้
เฮิ บ
ลูกแจงไปแล้วนี่
เฮิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงตัว
มาแล้ว
อุ้ยไม่ต้องโดนหนาม
จริง
ว้าว
ก็ได้แค่เราตกพื้นเขาก็ตายเลย
ตัวจริงเราต้องแบบนี้ครับเราต้องไม่ให้มันย้อยเราต้องแบบฟึบฟึบฟึบแบบนี้เลยคนเทพๆเขาทำกันนะ
เฮ้ย
ฮึบ
ตรงนี้จะยาก
ดึง ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา ไหนๆเราก็เข้ามาในป่าแล้วทำตัวให้เป็นทาซานสักหน่อยครูครู
มาเลย
มันโอ้ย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 
หูระวังนะ
โหข้างล่างหนามเยอะมากเลยเพื่อน
ใช่น่ากลัว
โดนแล้วตุยอ่ะ
ฟื้
ไม่กะไม่อยากล่วงเลยอ่ะ
ใจเย็น
มาแล้วมาแล้ว
ฉันมาได้อยู่แล้วล่ะนะ checkpoint
เย
โอ้
่
ย ตอนนี้ฉันรู้สึกหิวแปลกๆอะนะเพื่อน
หิวเหรอ
ฉันอยากกินอะไรบางอย่างที่แบบมันอร่อยอร่อยอะ
นายกินอะไร
งั้น
อะไรอ่ะ
อร่อย
ไหมล่ะฉันแซ่บนะ
อะไรอ่ะโอ้ยเอ้าอุ้ย
เอา
อ๋อ
เอา
โอ้ตัวแตกแซบ
เฮ้ย
น่ากลัว
ไอ้นี่มันกินเพื่อนหนี
ฉันเริ่มหิวเพื่อนแล้ว
มันเหมือนตั้มเลยโอ้โห
พี่ไป
เจ้าแก ง ขอกินหน่อย
อุ้ย
กิน
กิน การงาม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 
เฮ้ยมันขึ้นอะไรอ่ะ get revenge เหรอกดนี้
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอย่า
เฮ้ย จะล้างแค้นเหรอ
อย่าล้างแค้นฉันฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยฉันไม่ได้ทำอะไรทุกนายสักหน่อย นี่มันเป็นแค่การละเล่นเท่านั้นเองเพื่อน
จริงเหรอ
การเล่นแบบใด
การละเล่นของแมงมุมสุดซ่าไง ฉันจะเอาไว้สำหรับแบบว่าแกล้งชาวบ้านชาวเมือง
อ๋อชาวบ้านก็คือเรานี่เอง
ตอนนี้ไม่มีใครมาอยู่ใกล้เราเลยอะเพราะเราอยู่ไกลเกินไปนะเนี่ยไกลเกินกว่าที่คนจะขึ้นมาถึงอะ
ชาวบ้านถึงปีไม่ถึงไง
เขาบอกไม่มี ใครเล่นกับคุณแล้วค่ะ
ว้าย โหยเกือบจะถึงแล้วเชียว เอาล่ะจุดนี้ฮึบ ฮึบ
ขนาดฉัน reset เป็น
ฮึบ
stage หน้ามันยังเอาเธอกลับมาที่เดิมเลย
โอเค อย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนรู้ไหมว่าเมื่อกี้ฉัน ขาฉันจะไปโดนหนามแล้วนิดเดียวอ่ะโอ้โหอีกนิดเดียวเกือบ
ปาดปาด
ไปแล้วเชียว จุ๊บแจงเธอจะต้องใช้วิชาการร่ำเรียนปีนกำแพงทุกกำแพงอ่ะ แล้วเธอสามารถที่จะรอดพ้นจากทุกอย่างได้โอ้โห ข้างบนอย่างเถื่อนจริงพี่โม
มันโห
ใช่ แล้วผมไปล่วงตรงหน้า checkpoint อ่ะผมเศร้ามากตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมท้องผูก
อ่า
ทำไมอ่ะ
ฉันก็รู้สึกเศร้าเหมือนกันถ้าเกิดว่าฉันร่วงตรง
Yeah.
checkpoint แล้วก็ ฉันคงไม่มีกระจิตกระใจที่จะเล่นมันอีกต่อไปแล้ว
โอ้
อ้าวสเลดขึ้นเลย
<laughs>
ร่วง checkpoint จริง
ของแท้ ไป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 ฉันจะประกาศศักดาว่าฉันคือแมงมุมอันดับหนึ่งในโลกที่ผ่านด่านนี้มาได้
โอ้
ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง <laughs> แล้วเราจะไปยังไงกันต่อเหรอพี่ไม้
ไม่รู้
เอ้ยเรากินอะไรฉันอ่ะ โอ้โหตัวแตกดีนะฉัน
แซบเบอร์
save ก่อนปะโถเดี๋ยว get revenge นะ
Get revenge
แซบเบอร์
ฉันบอกเลยว่าถ้าฉัน revenge นายเนี่ยฉันจะไม่ revenge ตรงนี้จะไม่ revenge ใกล้ checkpoint ด้วยฉันจะ revenge แบบไกล checkpoint
โหดร้ายกับเพื่อนจัง
วิ สวัสดีจุ๊บแจง
สวัสดี
และนี่น่ะเหรอคือปาร์ตี้ ฮะปาร์ตี้พิซซ่าแล้ว ไหนอะพิซซ่า
โทษเมื่อกี้ฉันกินหมดไปแล้วอ่ะ
ไม่เขาบอกว่าไอ้พวกกบนั่นมันย้ายปาร์ตี้พิซซ่าของพวกเราไป
เอา
ไม่
อ้าวไปไหน
ไอ้
ไม่
อ่ะ
เราต้องตามไป
ไอ้กบ
ไอ้กบชั่ว
ตามทางไปจุ๊บแจงดูสิว่าพวกมันอยู่ที่ไหนเราน่าจะพอตามทันอยู่
ไอ้กบแล้ว
ไอ้กบเลวไอ้กบชั่ว ฉันจะไม่ยอมให้แกเอาพิซซ่าแมลงของพวกเราไปอย่างแน่นอน
โอ้ย
โดนอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย
เกิดอะไรขึ้นโอ้โห
โอ้โห
อะไรจ้าอยากกินแหละจ้า เฮ้ยพวกกบเลวพี่โมพี่กิตระวังนะตรงนี้มีกบย้อย
แป๊บนึง
กบช้อย
ตรงนี้มีกบลิ้นย้อยลิ้นห้อย แล้วมันมีเสียงด้วยแมวแมว เราต้องรีบตามพิซซ่าไปก่อน
เออ
ก่อนที่จะสายเกินไปฮึบ
ไอ้นี่เขาบอกว่าใกล้แล้ว very close
โอ้โห very close ฉันดมกลิ่นก่อน
อุ้ยฉันเกือบไปแล้วฉันเกือบโดนกบกิน
แถวนี้มีกลิ่นนะมีกลิ่นของพิซซ่ามีกลิ่นของพิซซ่าจริงๆไม่รู้ว่าฮัทหรือคอมพานี หอมหอมฉุย
หน้าชี้หรือเปล่า
ฉันเห็
มีคนกำลัง
นอีวา ฉันเห็นแมงมุมอีวากำลังห้อยอยู่
โดดอยู่ กับแมงมุมชาโม่นะ
อื้อ อื้อ
เออ
พี่ไม้เราอยู่ตรงต้นทางแล้วเรากินเขาดีไหมตรงเนี้ยตอนที่เขากำลังจะ
โอ้โห ฉันรอ
แม่อุตส่าห์ผ่านมาแล้วยากลำบากจะมากินกันแล้ว
<laughs>
ไม่เป็นไรผมยอมจ่าย99
กินพิซซ่าเลยเพื่อน
เฮ้ย แรงมาก
ไม่ 99เหรอตอนนี้แพงจัง
เลเวนเหรอเลเวนเหรอ
อะ
มาแล้ว มาเลยเพื่อน
อุ้ยอุ้ยนิดเดียวเองอ่ะเฉียวหัว
อืม
ฉันกระโดดรอแล้วฉันจะกินนายกลางอากาศ
อย่าเลย
อ้าว
ไม่โทรหรอกนะ
โอ้โห
เออตรง
อ้า
ว้าย พี่ไหมหนีแล้ว
งำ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 
<laughs>
กินกันตัดต่อ
โอ้ยสล็อตกระจายเลย ไปครับทุกคน ถึงเวลาที่เราต้องออกเดินทางกันแล้วข้างหน้าของพวกเรานั่นน่าจะเป็น
โคตรยากอ่ะ
พิซซ่าฮัท ตาย
แต่กบมันย้ายไปไกลจัง
ทำไงอ่ะ
กบมันไม่อยากให้พวกเรากินไงมันอยากจะครอบครองพิซซ่าแมลงไว้คนเดียว
อ๋อกบมันก็กินแมลงเหมือนกันนะน้อง
เฮ้ยทำไม
แต่พวกเราไม่ยอมหรอกนะ
มันแดงอ่ะทำไมมันเกาะไม่ได้อันที่สองอ่ะ
ฉันมาแล้ว
มาต่อมีต่อมีต่อเพื่อน
ไปไหนต่อวะ
ตรึงโห โหนกันไป
อ้า ฉันถึงแล้
โอ้จุ๊บแจง
ว
จุ๊บแจงเขียวนิดเดียว
วู
โหฉันจะบอกว่าตอนนี้สายของฉันสั้นมากสายของฉันสั้นมากฉันต้องย้ายมันลงฉันต้องย้ายฝั่งนี้ก่อนฮึบ
้
ฮึบกลับมาที่เดิม แล้วก็ไปเล
สวยนั่นแหละนั่นแหละ
ย
เย้
อ้าวโอ้
ว้า
ยเรียบร้อย
ว ปาร์ตี้พิซซ่า
และแล้วพวกเราก็มาถึงปาร์ตี้พิซซ่าฮาวายเอีย
เฮ้ยมีแมวเล่นดนตรีให้เราด้วย
เย้
วู้ฮู
ใช่วงดนตรีแมว
เอ้ยยินดีด้วยนะว่าแต่นายเจอนักร้องนำเราไหมเราเจอแม็กเวลอยู่ข้างล่างพวกเขาปีนขึ้นมาไม่ได้
อ้าว
เย่เย่ไหนดูสิ
อ๋อ
แล้วทำไมเราต้องจับหนูไว้ด้วย
โอ้โห
ก็แมวเป็นเจ้าของไงเขาก็เลยจับหนูไว้
อ๋อ
ฉันกินพิซซ่าก่อนนะงำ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 
เฮ้ยขอฉันดูหน่อยดิมีพิซซ่าหน้าไหนบ้างอะ
ฮาวายเอียนล้วน
พิซซ่าถูกกินไปแล้วเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าก็พิซซ่าแมลงหมดเหลือแต่ฮาวายเอียนแล้วก็มีหนูด้วย
ฮาวายเอียนพิซซ่า กินฮาวายเอียนละกันงอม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 งอ้มงอมงอม
เย เรียบร้อยแล้วก็เอาเป็นว่าครั้งนี้นะคะพวกเราเหล่าชาวแมงมุมเนี่ยก็สามารถมาถึงจุด checkpoint 500 ปาร์ตี้พิซซ่าจนได้แต่ว่ายังไม่มีวี่แววของการที่พวกเราจะกลับกลายเป็นคนอีกเลยนะทุกคน
ไม่เป็นไรขอให้มี
นั่นดี
ใช่
พิซซ่าแค่นี้ก็พอแล้ว
พิซซ่า
ใช่ และเกมนี้เนี่ยก็ยังจะอัปเดตมาอีกนะ ใครที่อยากเล่นอะไรแบบฮาๆแบบนี้กับเพื่อนๆนะ ก็สามารถมาเล่นได้นะคะใน map นี้เลย
โอ้ย
ไม่
นี่ พวกเราเป็น obby แต่พวกเราเป็น spider เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
เอ๊ะ
บ๊ายบาย
บายบาย
เดี๋ยวมาอยู่ใกล้เอากินเพื่อนคนกิน
ไม่
เย
เพื่อน
ต้องเล่นก็ได้นะดูอย่างเดียวก็ได้ยาก
้
เออ
ปวดหลังเลยเนี่ย ปวดหลัง
ดูพวกหนูสิ มันอยู่ในกรงแต่มันก็ dance อยู่นะ
เซ็งเหลือเกิน
เออ
มันมากเลย มันมากเลย บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ว้าย
กดดิสล็อต
นายต้องวางระเบิดก่อนนะ
ติ้งนอง
เฮ้ยระเบิดกดนายกดระเบิดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไม่ใช่ เอา
เอาแย่แล้ว
โอป้าอากาธา
โอ้ Happy Halloween แล้วแกมาวางเพลิงบ้านฉันทำไมเนี่ยฮะ